สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับเชฟหมอปุ้ม Bakery Online Clinic บอกเลยว่าวันอังคารในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เรามาพบกันในไลฟ์สอนทำขนม ใครที่เคยทำบราวนี่ของเชฟหมอปุ้มเราจะรู้เลยว่าบราวนี่สูตรของหมอปุ้มนะคะ ทั้งเนื้อหนึบแล้วก็หน้าฟิล์ม และที่สำคัญวันนี้นะคะ เป็นการประยุกต์ใช้ทำคาราเมลคอนเฟกนะคะ มาวางบนหน้าของบราวนี่ด้วย ที่เห็นวางอยู่อย่างเงี้ยไม่ร่วงหล่นจากกันนะคะพี่ เออเขาเกาะตัวกันอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะคิดว่า เอ๊ะ แค่เอาคาราเมลคอนเฟกมาโปะหรือเปล่า ไม่นะคะ มีขั้นตอนและกรรมวิธี และที่สำคัญเนี่ยตัวสูตรนี้นะคะ เป็นการทำคาราเมลน้ำตาลไหม้ไม่เคยสอนมาก่อน การทำเมนูนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกเลยคือคอร์นเฟลกสองเลยคือคาราเมลค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคาราเมลน้ำตาลไหม้นะคะ ก็คือจะเป็นการเอาน้ำตาลทำให้ไหม้ อันนี้คือเป็นคาราเมลแท้ๆเลย ทุกทีปุ้มจะมีหลักสูตรแบบคาราเมลแบบง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีอะไรเงี้ย อันนั้นจะเป็นการผสมพวกนมข้นหวานน้ำตาลทรายแดง อันนั้นจะไม่ใช่คาราเมลแท้ๆ แต่วันนี้จะเป็นคาราเมลแท้ๆ เนี่ยสีมันจะสวยงามเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นน้ำตาลไหม้กลิ่นหอมๆ องค์ประกอบที่สามคือบราวนี่นะคะ เป็นบราวนี่เนื้อหนึบเช่นกัน เรามาเริ่มต้นแนะนำวัตถุดิบกันเลยละกัน เอาส่วนของคอร์นเฟลกก่อน อันนี้เป็นเทคนิคลับของฝรั่ง การทำคอร์นเฟลกเนี่ยจะมีการนำคอร์นเฟลกไปอบก่อน โดยที่มีผสมอะไรก่อนบ้างพี่มาดูกัน เดี๋ยวปุ้มจะขอชั่งคอร์นเฟลกก่อนเลย เราจะตวงคอร์นเฟลกมาก่อนเลยนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ กรัม อ่าแปดสิบ กรัมตวงไว้ให้พร้อม เราจะใช้ประมาณ แปดสิบ กรัมต่อการทำบราวนี่คอนเฟกแบบนี้ สิบสอง ชิ้น ถัดมานะคะ เราจะใช้นมผงค่ะ นมผงยี่ห้ออะไรก็ได้ ใครไม่มีตัดทิ้งก็ได้นะคะ ถ้าใครมีแนะนำ นมผงวันนี้ปุ้มใช้เป็นนมผงเมจิฮอกไกโดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ กรัม ถัดมานะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่ค่ะ ยี่สิบ กรัม ใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาได้เลยนะคะ แล้วถัดมาเนยละลายค่ะ อันนี้จะเป็นการทำเนยละลายนะคะ เนยจืด ยี่สิบ กรัม แล้วก็จะมีเกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ปุ้มใส่รวมกับน้ำตาล ส่วนผสมพวกนี้นะคะ จะเป็นส่วนผสมในการทำคอนเฟกก่อน เรามาเริ่มต้นเลย คอนเฟก แปดสิบ กรัมเนี้ย ปุ้มจะใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายเบเกอรี่ ใส่เข้าไปในนี้เลยนะคะ เราจะหาถ้วยที่มันพอจะคนได้นะคะ ถัดมาเนี่ยเราจะใส่นมผงเมจิฮอกไกโด เพิ่มความหอม ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่บอกเลยว่าถ้าใส่มันจะทำให้หอมแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็อย่างที่สาม เนยละลายค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ กรัม ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วคนเลยค่ะ คนเหมือนเรียกว่าคลุกให้พอเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบนะคะ ที่ไฟประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เป็นเวลาประมาณ สิบ นาทีก่อน สำหรับตัวคอนเฟกที่เราเพิ่มรสชาติด้วยการใส่ เนยละลายแล้วก็นมผงและน้ำตาล นี่คือเทคนิคการทำให้คอร์นเฟลกมีกลิ่นหอม แล้วอะไรต่อหมอปุ้ม นี่เลยนำถาดมาค่ะ เราจะนำเข้าอบ แผ่ๆประมาณนี้ค่ะ แผ่ๆประมาณนี้ นำเข้าอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา สิบ นาทีก่อนพอนะคะอ่ะขอเข้าอบแป๊บเดียว สิบ นาทีนะคะพี่ๆ สิบ นาทีนะ แล้วก็เราจะมาต่อที่สัดส่วนส่วนผสมต่อไปคือเราจะมาทำในส่วนของบราวนี่ค่ะ บราวนี่สีน้ำตาลเข้มอันนี้เนื้อหนึบชัดเจนเลยว่าหนึบแน่นอน สูตรคล้ายๆกับที่ปุ้มเคยสอนนะอ่ะการันตีถึงความหนึบเลยนะคะบราวนี่ต้องมีอะไรพี่ๆวัตถุดิบในการทำบราวนี่นะคะที่แน่ๆเลยคือปุ้มละลายเผื่อมาก่อนแล้วเนยจืดละลายนะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบ กรัม หลังจากนั้นจะมีช็อกโกแลตค่ะ เราจะใช้เป็นช็อกโกแลตแท้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้อใดก็ได้ที่พี่มีเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แนะนำว่าแบบแท้จะทำให้อร่อยขึ้นค่ะ ปุ้มละลายเนยไปแล้วนะคะ ปุ้มก็จะใส่ลงไปในหม้อตุ๋นเลยอ่าใส่ลงไปในหม้อตุ๋นเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆละลายตุ๋นช็อกกับเนยนะคะ ด้วยอ่างน้ำร้อน ต้องบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยตุ๋นช็อกโกแลตกับเนยเนี่ย เราต้องละลายบนหม้อน้ำร้อน ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกว่า bain-marie ถ้าเกิดว่าแบบนี้คือการตุ๋นช็อกโกแลตบนหม้อน้ำร้อนนะคะ คือหมายความว่าเราจะใส่น้ำร้อนประมาณหนึ่งในสามของหม้อ แล้วใช้ถ้าพี่ไม่มีหม้อตุ๋นพี่จะใช้หม้อซ้อนกันอันเล็กกว่าสองชั้นก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาตั้งให้ไอน้ำเนี่ยเป็นตัวทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยละลาย ส่วนผสมถัดไปนะที่แน่ๆเลยเวลาเราทำบราวนี่นะคะ เราจะมีผงโกโก้ ใช้ผงโกโก้ยี่ห้อใดก็ได้เลยที่พี่มีนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัม ถัดมานะคะ เราจะมีส่วนของแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ จะใช้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้อใดก็ได้ เก้าสิบ กรัม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลเบเกอรี่ค่ะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม จะสังเกตว่าสูตรนี้จะไม่ได้น้ำตาลเยอะเท่ากับทุกครั้ง เพราะว่าปุ้มลดส่วนของน้ำตาลลง เนื่องจากว่าเรามีความหวานของตัวคาราเมล เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยลดความหวานของส่วนบราวนี่ลง สูตรนี้ความหวานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมของน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ และมีเกลือด้วย ในนี้ใส่เกลือไปแล้ว หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา และสุดท้ายจะมีในส่วนของไข่ ไข่เบอร์สอง สองฟองค่ะ และมีผงฟูด้วย ใส่รวมไปในแป้งแล้วนะคะ ผงฟูเนี่ยจะใช้อยู่ที่ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ อย่าลืมใส่ผงฟูด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวบางทีเนื้อมันแน่นไป ใส่นิดเดียวมันก็ไม่ได้เป็นเนื้อเค้กนะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อยังหนึบอยู่เลย นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆคนให้ช็อกกับเนยเนี่ยละลายจนช็อกเนี่ยละลายหมด อ่าส่วนอันนี้คือคอร์นเฟกของเราได้แล้วนะคะคอร์นเฟกที่เราไปอบสิบนาทีเมื่อกี้เดี๋ยวปุ้มเอาคอร์นเฟกออกมาก่อนละกันนะคะแล้วเราก็ยังไม่ต้องปิดเตานะคะพี่เราเปิดเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ warm เตาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศาค่ะ นี่ เราได้คอร์นเฟกแล้วนะคะอันนี้คือคอร์นเฟกที่เรานำเข้าอบมีนมผงมีน้ำตาลเพิ่มรสชาติและความหอมนะคะพักเอาไว้ก่อนสำหรับคอร์นเฟกอันนี้นะคะเราก็จะตุ๋นช็อกก่อนให้เรียบร้อยพอมันได้เริ่มแบบละลายได้ที่แล้วพี่ก็ยกลงมาคนได้เลย นี่ค่ะเราตุ๋นช็อกกับเนยเรียบร้อยเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะได้ช็อกกับเนยแบบเงาเงา เราก็ตั้งอุ่นๆเอาไว้ปรับไฟให้เป็นไฟเบาๆแล้วก็ให้มันอุ่นๆไว้เฉยๆ เรามาผสมส่วนไข่กับแป้งกันเลยละกันเราจะใช้เครื่องตีก็ได้หรือจะใช้เป็นตะกร้อก็ได้ได้หมดเราจะตีไข่กับน้ำตาลไว้นะคะไข่สองใบเบอร์สองใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปนะคะที่บ้านมีแต่ช็อกคอมพาวลูกชอบมาหยิบกินเล่นควรใช้น้ำตาลแค่ไหนดีคะถ้าเป็นช็อกคอมพาวเนี่ยที่ลูกชอบมาหยิบกินเล่นนะคะมันจะหวานถ้าเป็นช็อกคอมพาวอ่ะให้พี่ลดน้ำตาลลงเล็กน้อยแต่ว่าถ้าลดน้ำตาลลงจากหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าอาจจะไม่ฟิล์มก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันไม่เห็นคอนเฟกบังอยู่แล้วนี่ค่ะพอเราคนผสมส่วนของไข่กับน้ำตาล ตีให้แบบแค่พอละลายนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการใส่ส่วนของช็อกโกแลตกับเนยที่เราเตรียมมาไว้แนะนำให้ละลายให้หมดนะคะถ้ายังเหลือบ้างบางส่วนไม่เป็นไรเพราะเราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของหน้าฟิล์มในวันนี้นะคะแล้วอันนี้หมอปุ้มทำอะไรนะคะขอแตะดูนิดนึงว่าเออมันอุ่นๆนะคะแบบไม่ใช่ร้อนมากถ้าร้อนจัดเนี่ยไข่สุกอีกนะคะเราจะต้องให้มันพออุ่นๆแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เนยและช็อกที่เราละลายแอบโปรโมทนิดนึงไหมคะมีคลาสอยู่นะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าเรียนแอบไปขอรายละเอียดคลาสบราวนี่สี่รสชาติ มีแต่คนติดใจโอ้ย ไม่ได้โปรโมทเลยนะคะนะคะก็ขอโปรโมทนิดนึงแล้วกัน <laughs> มีคลาสบราวนี่สี่รสชาตินะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่ลองถามแอดมินน้องฝ้ายดูทางแชทได้ถ้าใครยังไม่เคยเรียนนะคะเราเป็นคลาสบราวนี่แบบ เอาไว้ทำขายอ่าเอาไว้ทำขาย นี่ค่ะเราจะผสมตัวของช็อกโกแลตนะคะลงไปในนี้ในไข่กับน้ำตาลเรียบร้อยปุ๊บให้พี่ใส่ส่วนของโกโก้นะคะส่วนของโกโก้แล้วก็แป้งใส่ลงไปได้หมดเลยทีเดียวก็ได้นะคะแล้วก็ตีตีแบบไวๆความเร็วเบอร์หนึ่ง ในนี้มีผงฟูแล้วนะคะในนี้มีผงฟูแล้วใส่ลงไปแล้วนะคะพี่ๆเราจะคนไม่นานนะคะหลังจากที่เราใส่แป้งไปแล้วเนี่ย แนะนำว่าคนแค่พอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายเนี่ย ตะล่อมอีกทีหนึ่งอ่าเราใช้ไม้พายนะคะตะล่อมเราจะไม่คนนานเพราะว่าถ้าคนนานเนี่ยบราวนี่จะหนืดบราวนี่เนี่ยเป็นขนมที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะคะเป็นขนมที่ทำง่ายทำยังไงก็อร่อยอะเอาจริงนะคะเป็นขนมที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นรวมถึงคนที่อยากจะขายด้วยเพราะว่าหนึ่งคือทำแล้วไม่ค่อยพังส่วนตัวปุ้มเนี่ยก็เป็นคนที่ทำบราวนี่ขายมาก่อนเป็นเมนูแรกพอเราได้บราวนี่แบบนี้ให้เรารีบนำมาเทใส่ลงไปในถุงบีบค่ะเดี๋ยวเราจะมาบีบใส่พิมพ์นะวันนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนรุ่นใหม่
ลิสาบอกว่าใช้เนยเค็มได้ไหมคะ
ใช้เนยเค็มจริงๆก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าใช้เนยเค็มอะค่ะมันอาจจะต้องลดเกลือลงจากสูตรแต่แนะนำว่าถ้าให้อร่อยจริงอะใช้เนยจืดเพราะว่ามันควบคุมความเค็มได้ดีกว่าถ้าเกิดเป็นเนยเค็มบางทีมันจะเค็มไปก็มีนะคะเราจะใส่ถุงบีบสำหรับบราวนี่ เราได้เนื้อบราวนี่แล้วนะเป็นแบบนี้เราจะมาตัดแล้วบีบใส่ไปในพิมพ์ตัวนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนรุ่นใหม่ไม่มีแค่เฉพาะในไลฟ์นะคะเดี๋ยวนี้นอกไลฟ์ก็ไม่ขายนะคะไม่ใช่หยิ่งหรืออะไรนะคะคือไม่มีเวลาก็คือมีเวลาแค่แบบขายในไลฟ์ในเนี้ยเท่านั้นแล้วก็มีแค่ไม่กี่รายการในแต่ละไลฟ์นะคะตัวนี้จะเป็นพิมพ์ซิลิโคนรุ่นใหม่ล่าสุดคือขนาดเนี่ยมันจะได้บราวนี่แบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยอ่ะอันนี้ไม่ได้ตัดนะคะมาจากบล็อกไม่ต้องหั่นเราจะทำการบีบลงไปเนาะ เราก็จะค่อยๆบีบเลยค่ะ แนะนำว่าให้บีบเอาเพราะว่าบีบเอาเนี่ยควบคุมได้ดีกว่าค่ะพี่ ควบคุมพื้นที่เหลือพื้นที่ด้านบนเอาไว้วางคอนเฟกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เหลือประมาณสักหนึ่งเซนนะคะกะเอาได้เลยนะคะพี่ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางคอนเฟก วันนี้มันก็ได้เกินสิบสองอยู่นะคะพี่คาดประมาณน่าจะได้ประมาณสักสิบห้าอัน สิบห้า สิบหกอันขอบีบเพิ่มๆแล้วกันเนาะจริงๆอยู่ที่ว่าเราใส่มากน้อยด้วยก็ส่วนหนึ่งพอบีบได้แบบนี้นะคะเราจะนำเอาบราวนี่อันนี้นะคะนำเข้าอบเนาะเวลาที่ที่นำเข้าอบก็อาจจะเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงให้แบบกระจายให้แบบว่าไม่มีฟองอากาศเยอะแต่จริงๆเนี่ยบราวนี่เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่พอโดนความร้อนเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแผ่ตัวค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะก็จะไม่ค่อยมีฟองอากาศเท่าไหร่เข้าอบก่อนนะหนึ่งร้อยห้าสิบองศาไฟบนล่างในการอบบราวนี่ก่อนสิบแปดนาที เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของนางเอกประจำวันนี้ของเราเดี๋ยวเราจะมาทำคาราเมล ขออนุญาตเอาตัวคอนเฟกใส่ชามแป๊บหนึ่งนะคะพี่เพราะว่าเราต้องเตรียมถ้าเราได้คาราเมลปุ๊บเราก็จะได้ นำมาราดบนคอร์นเฟก ที่เราเตรียมไว้ จะเห็นว่าคอร์นเฟกนะพี่ มันจะมีผงของนมผงอยู่นะ คือเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงปุ้มลืมรองกระดาษไขนะคะ มันจะค่อนข้างติด แนะนำว่าให้พี่ๆเนี่ยเอากระดาษไขรองด้วยมันจะไม่ติดประมาณนี้ เรามาทำในส่วนของคาราเมลกัน พิมพ์ต้องทาไหมไม่ทาเลยพี่กันฤทัย พิมพ์เนี่ยไม่ต้องทาเนยเลย แกะออกมาเนี่ยไม่ติดเลย เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนอย่างดีค่ะ เรามาต่อเลยละกันนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะมาสอนวิธีการทำคาราเมลไหม้ล่าสุดเนี่ยไปอ่านมานะคะ ก็คือเพจชื่อเชฟทัก เขาพูดดีมากค่ะ อันนี้ก็คือขอ refer ถึงนะคะ คือเขาเขียนดีมากเชฟทักค่ะ เขาพูดถึงว่าตัวการทำคาราเมลน้ำตาลไหม้เนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะต้องกลัวว่าห้ามคน คือแต่ก่อนเราจะมีความคิดว่าห้ามคนหม้อเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวน้ำตาลตกผลึก จริงๆแล้วอ่ะ คือเขาบอกว่ามันสามารถคนได้ เพียงแต่ว่าเราจะไม่ใช้สิ่งที่เป็นสแตนเลสคนอย่างเช่นพวกแบบนี้มาคนในน้ำตาลที่กำลังเดือดหรือกำลังไหม้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตัวความเย็นจากสแตนเลสอ่ะมันจะไปส่งถึงน้ำตาล แล้วทำให้น้ำตาลมันตกตะกอน แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะคนให้ได้เนี่ยให้ใช้เป็นซิลิโคน จะเป็นพายซิลิโคนแบบไหนก็ได้ เพราะว่าซิลิโคนเนี่ยมันไม่นำความเย็นอ่ะ คือตัวสแตนเลสมันมีความเย็น อย่างเช่นช้อนอย่างเงี้ย มันเย็น มันก็ไปโดนแล้วมันก็ตกผลึก จริงๆไม่เกี่ยวกับว่าห้ามคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทำกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหม้อที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นหม้อที่แบบเป็นหม้อสแตนเลสที่กระจายความร้อนดี เพราะว่าปุ้มอะเคยประสบปัญหาเหมือนกันว่าทำแล้วมันตกผลึกก็ไม่เห็นได้ทำอะไรทำไมอยู่ดีตกผลึก บางคนกลัวว่าเปิดไฟแรงแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันตกผลึกหรือเปล่า เดี๋ยวแบบมันน้ำตาลน้ำระเหยแล้วมันตกผลึกง่ายเพราะเปิดไฟแรงหรือเปล่า ไม่กลายเป็นว่าเปิดไฟเบาอ่ะทำให้มันตกผลึก เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันร้อนไม่พอที่ข้างบนน่ะมันเจอความเย็นแล้วมาทำให้ความเย็นด้านบนเนี่ยน้ำตาลมันตกผลึกจากความเย็นที่แบบว่าข้างล่างมันไม่ร้อนน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟกลางได้ค่ะ ไฟกลางค่อนแรงได้เลย ในการทำน้ำตาลคาราเมลไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นมีหลักการหนึ่งเลยคือใช้หม้อสแตนเลสที่มีความกระจายความร้อนได้ดีนะคะสองคือปริมาณน้ำตาลต้องเยอะด้วย คือพอดีกับหม้อ ถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำตาลเนี่ยเยอะก็ต้องใช้หม้อที่มันแบบให้มันเหมือนว่าน้ำตาลมันเกลี่ยกระจายทั่วหม้อบางทีเหมือนหม้อใหญ่เกินแต่น้ำตาลน้อยอ่ะบางทีมันก็ความร้อนมันก็กระจายไม่ทั่วถึงนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นทำกันเลย อันดับแรกเลยพี่ๆสิ่งที่ต้องเตรียมคือน้ำตาลทรายเบเกอรี่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัมนะ ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ เราจะใช้เป็นการเขาเรียกว่าทำน้ำตาลไหม้แบบแห้ง คือประมาณว่าไม่ผสมน้ำลงไปในน้ำตาลนี้เลยจะสังเกตว่าหม้อกับน้ำตาลเนี่ยมันดูขนาดมันพอดีกัน มันแบบไม่เห็นพื้นที่ของหม้อหลงเหลืออยู่อะน้ำตาลมันก็คือกระจายทั่วหม้อพูดง่ายๆนะคะ และหลังจากนั้นเราก็เปิดไฟประมาณเบอร์สามเบอร์สี่เลยนะ คืออันนี้ปุ้มเปิดไฟแรงนะ รอให้น้ำตาลเนี่ยละลาย แล้วก็จะมาบอกอีกนิดนึงว่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ คือวิปครีมแดรี่ยี่ห้อใดก็ได้ ให้พี่เตรียมเอาไว้ก่อนเลย ให้นำออกมาจากตู้เย็นประมาณสัก สามสิบ นาทีก่อนทำ เพราะว่าเราอยากให้วิปครีมมันไม่เย็นจนเกินไป เวลาที่น้ำตาลร้อนๆเนี่ย แล้วเราใส่วิปครีมเย็นๆเนี่ย มันจะเหมือนแบบเกิดการปะทุรุนแรงอะ ถ้าเราให้อุณหภูมิของวิปครีมมันแบบไม่เย็นมาก ให้อุณหภูมิห้อง มันจะไม่ปะทุมาก เพราะมันอันตรายนะคะ มัน มันจะกลัวโดนมือ ให้วิปครีมเนี่ยอุณหภูมิห้องนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็จะมีเนย เนยจืด เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเนยเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม พอน้ำตาลไหม้แล้วเราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะรอดูให้น้ำตาลเนี่ยเริ่มไหม้นะคะ เดี๋ยวพี่ลองสังเกตไปพร้อมกัน แล้วก็ให้เตรียมเอาที่รองความร้อนมาไว้ตรงนี้ก่อน หอมนี่น้ำตาลเริ่มไหม้แล้วเห็นไหมคะ คือน้ำตาลเริ่มละลาย แล้วถ้าละลายแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลเลยอะเนี่ย คนได้นะ เห็นไหม แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นไม้พายซิลิโคน แล้วใช้ความร้อนแบบร้อนแรงเลยอะ ของปุ้มตอนนี้ที่ใช้เป็นประมาณเบอร์สี่ นี่ค่ะ มันจะเริ่มละลายแล้วก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลจากขอบ เดี๋ยวช่วยเบาแอร์กดลงไปตรงนู้นให้หน่อยได้ไหมคะ ต้องระวังด้วยนะคะว่าบางทีแอร์มาเป่าข้างบนเนี่ย ข้างบนตกตะกอนได้นะคะ แล้วเวลาคนนะคะ พี่ๆลองสังเกตนะ ปุ้มก็จะไม่ค่อยยกไม้พายซิลิโคนนะคะ ก็คือเขาบอกว่าไม่ควรยก เพราะว่าเวลายกขึ้นยกลงเนี่ย มันก็ทำให้ความเย็นเนี่ย มันก็ลงไปที่น้ำตาล แนะนำว่าให้คนไปเลย คนแบบไม่ยก ก็คนๆไปแบบว่าเลื่อนนะไม่ยกเลย เนี่ย แป๊บเดียวเองเห็นไหมคะ ใช้พายซิลิโคนเนี่ย แปลว่ามันสามารถคนได้นะ นี่ รอให้ละลายจนหมด นี่ค่ะ เริ่มเป็นคาราเมลจนหมดแล้ว พี่ลองสังเกตนะ สีแบบสวยเลยเห็นไหม แบบนี้คือเรียกว่าได้แล้ว ให้เรายกลง แล้วก็เตรียมตะกร้อยกลงเลย สีมันได้แล้วนะคะ ให้พี่ใส่ ตัว โอ้โหร้อนนะคะ โอ้โหร้อนมาก ให้ใส่ตัววิปครีม โอ้โห ควัน <laughs> เต็มที่เลยนะคะ แต่ต้องรีบคนนะ ต้องบอกว่าพอไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าวิปครีมเนี่ย มันเย็นนะ มันยิ่งกว่านี้อีกค่ะพี่ แล้วก็เราจะใส่เนยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ร้อนไหม ร้อนนะคะ <laughs> ก็ต้องใช้ตะกร้อที่ยาวหน่อย เมื่อกี้ก็ร้อนอยู่ค่ะ <laughs> ถามว่าทำไมเปลี่ยนไม่ใช้ไม้พาย เพราะว่าเคยใช้ไม้พายแล้วคนไม่ทันนะคะ บางทีเนี่ยวิปครีมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วคนไม่ทันเนี่ยวิปมันจะเป็นแผ่นด้านบนเหมือนกันนะ คือมันก็ต้องรีบคนอยู่นะคะ แล้วแนะนำให้ใช้ตะกร้อที่ยาวหน่อยไม่เตี้ยเท่านี้ นี่เรียบร้อยได้แล้ว ได้คาราเมลแบบสีสวยๆแบบนี้เลยอะอันนี้คือคาราเมลน้ำตาลไหม้จริงๆ โดยที่ไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายแดง ถามว่าไหม้แท้มันต่างกับไหม้ไม่แท้ยังไง ก็คือถ้าไหม้จริงเนี่ยมันจะมีกลิ่นน้ำตาลไหม้ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันหอมกว่า แต่ถามว่ามันทำยากกว่าไหม มันก็ทำยากกว่านะคะ แล้วยังไงต่อให้พี่ๆนะคะนำมาใส่ลงไปในคอนเฟกของเรานะคอนเฟกที่เราอบเอาไว้นะคะ ให้ใส่พอประมาณก็ได้ เพราะว่าถ้าคาราเมลเหลือเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้ ให้ดูสีมันสีมันสวยงามมาก นี่ ก็คือสีของคาราเมลแท้ๆอ่ะ สวยจริง ถ้าไม่พอใส่เติมเข้าอีกนิดนึง เดี๋ยวให้ดูสีคาราเมลแท้ๆ สวยจริง นี่ นี่คือคาราเมลแบบแท้เลย ที่เอามาคลุกกับคอนเฟกตัวนี้นะคะ เฮ้ยลืมลืมบราวนี่ได้แล้ว เอ้า ขอไปเอาบราวนี่ก่อนนะคะพี่ๆ ลืมเลยนะคะ บราวนี่เราสุกเรียบร้อยนะคะ ยังเป็นฟิล์มนะคะ คือความจริงก็ไม่ได้อยากได้หน้าฟิล์มนะ แต่สูตรนี้นะคะ สูตรเด็ดสูตรปังค่ะ ฟิล์มก็ยังมาอยู่ค่ะ ขนาดไม่ได้ซีเรียสว่าหน้าต้องฟิล์มนะ แต่หน้าก็ฟิล์มเห็นไหม แล้วก็พิมพ์ซิลิโคนอันนี้เข้าอบได้นะคะ การันตีเข้าอบได้ไม่มียืดไม่มีย้วย ไม่มีละลายแน่นอน ใครที่ทำได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้หาช้อนหรือว่าหาตัวนี้มันเป็นเหมือนที่บีบดอกกุหลาบนะคะ ให้นำมากดกดนิดนึง ให้มันแบนๆหน่อย เพื่อให้มีพื้นที่ในการวางคอนเฟกค่ะนะคะ กดได้นะ ให้กดตอนร้อน เพราะว่าเราอยากให้มันมีพื้นที่ในการวางคอนเฟกแล้วก็มันก็เป็นการกดอัดทำให้แนบมากยิ่งขึ้น ใช้อะไรก็ได้กด ใช้ก้นแก้วก็ได้พี่แก้วเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะใช้อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เรานำคอนเฟกที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมาวางนะคะ คอนเฟกตอนนี้คอนเฟกจะยังคงข้นๆอยู่หนืดๆอยู่นะคะ ให้เรานำมาวาง วางตอนร้อนได้เลยเหรอหมอปุ้ม วางได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าแช่ฟรีซก่อนที่เราจะหยิบออกมาอยู่แล้ว สีสวยมาก ปุ้มการันตีเลยว่าคอนเฟกคาราเมลสูตรนี้เอาไปทำคอนเฟกคาราเมลก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำขายเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าสูตรคอนเฟกคาราเมลที่ปุ้มเคยสอนเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะต้องรอน้ำตาลไหม้ มันจะมีกระบวนการที่แบบเยอะกว่า ถ้าทำขายก็ต้องบอกว่าเปลืองไฟมากกว่า แต่ถ้าเราเอามาทำแค่ตกแต่งบนบราวนี่เนี่ย มันจะไม่ต้องใช้เยอะอะเออ สังเกตว่าคอนเฟกเราก็ไม่ต้องทำเยอะขนาดนั้น แล้วก็สีของคาราเมลแท้เนี่ยสวยกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าพี่เป็นงานละเอียดแล้วพี่อยากจะเอาไปขายคอนเฟกแบบพรีเมียมอะพี่ทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วพี่เข้าอบมันก็จะได้คอนเฟกคาราเมล แต่เป็นคาราเมลแท้ๆเลย เหมือนแนวแบบป๊อปคอร์นราคาแพงที่อยู่ที่สนามบินอะกาเลต มันจะเป็นสีคาราเมลแบบนี้เลย มันเป็นป๊อปคอร์น ซึ่งเขาน่าจะใช้กรรมวิธีแบบนี้เลย เพราะว่าสีมันจะแบบสวยๆแบบนี้เลย มันจะสีแบบสีเข้มสดสวย แล้วก็เหนียวหนืดกำลังดี ถ้าเกิดว่าใคร เอฟ พิมพ์ไปก็จะได้พิมพ์แบบนี้ใส่ ถ้าใครไม่ได้ไปพี่สามารถใส่ถาดแปดคูณแปดอะไรได้หมดนะ แต่ว่าความยากคือเวลามาตัดเนี่ย ถ้าคอนเฟกเป็นแผ่นหนาบางทีมันตัดเนี่ย มันก็อาจจะมีการหักหรือว่าแบบตัดเบี้ยวได้ ลองคิดว่าเราใส่ทีเดียวเยอะๆทั้งหน้าแปดคูณแปดของถาด แล้วเวลาเรามาแบ่งมันก็จะมีการหักแบบ ไม่ตั้งใจ แต่ถ้าแบบเนี้ยคือมันถูกแบ่งไว้ตั้งแต่ต้น เดี๋ยวขอแกะให้ดูก่อน เพราะว่าปุ้มมีตัวอย่างที่ปุ้มทำเสร็จแล้ว พี่ๆถ้าทำเสร็จถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ ให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ประมาณหนึ่งคืน ก่อนที่จะมาแกะ ถ้ารีบสักหกชั่วโมงก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบสักหนึ่งคืนก่อนแกะ ปุ้มแช่ฟรีซเอาไว้ จะแกะให้พี่ดูว่ามันแกะง่ายแล้วพิมพ์นี้สวยจริง เวลาเก็บฟรีซใครที่ทำขายก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเวลาปุ้มเก็บเนาะอาจจะหาถาด ถ้าไม่มีถาดแบบนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าให้แรปหน้าไว้หน่อยนึง แล้วเราก็หยิบขึ้นมาเลย ก็คือเตรียมแกะค่ะ อันนี้คือผ่านมาข้ามคืน ตัวคอนเฟกของเราเนี่ยก็จะเซตตัวนะคะ มีความแบบข้นหนืดเหนียวกำลังดีนะคะ ถ้าตั้งทิ้งไว้เนี่ยเขาก็ไม่ไหลนะ อันนี้คือ อุณหภูมิห้องแล้วนะคะ ไม่ไหล เพราะนี่คือคาราเมลแท้นะคะ
ไม่ต้องอบแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องอบแล้วใช่ เพราะเราอบทั้งคอนเฟกแล้วเราก็อบทั้งบราวนี่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องอบแล้ว แปะด้านหน้าไว้แบบนี้แล้วนำเข้าแช่ตู้เย็น ช่องธรรมดาหรือช่องฟรีซก็ได้ ถ้าช่องฟรีซก็แนะนำว่าดีกว่า ให้ใช้ช่องฟรีซก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็ช่องธรรมดาก็อาจจะใช้เวลาหน่อย สักประมาณหนึ่งคืนก็ได้
ทำใส่ถ้วยฟอยล์ได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ แกะง่ายมากจากพิมพ์ แกะให้ดูเลยนะคะ คือพิมพ์ตัวนี้นะคะ จะสามารถแกะออกมาแล้วเนี่ย คือแบบมันดันจากก้นได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะ สวยไหม เออ สวยมาก แกะง่ายมาก แกะไว แกะง่าย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งหั่น ถ้าเกิดว่าใครอยากทำขาย หรือใครอยากทำขนมจัดเบรกเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ แนะนำเลย อ่ะ เราแกะเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีที่วางแล้ว สวยงามมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเนี่ย อยากมาส่งการบ้าน มาส่งที่ไหนหมอปุ้ม อ่ะ เรามีกลุ่มครอบครัวเบเกอรี่นะคะพี่ ใครที่เข้าไปในเพจเชฟหมอปุ้ม เราจะมีกลุ่มครอบครัวเบเกอรี่อยู่ ตรงนี้เลยปักไว้เป็นต้นๆ กดเข้าไปเข้าร่วมฟรีนะคะ ในนี้ก็จะมีสูตรต่างๆเป็นบทเรียน แล้วก็จะมีคนมาส่งการบ้าน อ่า แล้วมีพี่ๆมาส่งการบ้านแบบพี่ทำคุกกี้สับปะรดอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากนะคะ ก็คือใครที่แบบอยากมี community เอาไว้แบบตอบปัญหาหรือสอบถามหรือแชร์อะไรเงี้ยมาอยู่ในกลุ่มนี้ได้เลย ชื่อว่าครอบครัวเบเกอรี่ by เชฟหมอปุ้มนะคะ แล้วก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มาดูไลฟ์ในวันนี้เราก็อย่าลืมเอาไปทำนะคะสำหรับเมนูคอร์นเฟลกบราวนี่ที่แบบทำง่ายๆทำไม่ยากการันตีความปังจริงๆนะคะสำหรับเมนูนี้ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะพี่ๆฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ